สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มื้อนี้ มาพี่น้องมา มื้อนี้อ่อมน้องงัวครับ อ่อมน้องงัว โอ้ ไข่สาใหญ่ๆ ครับพี่น้อง น้องงัว งัวยายออกลูกครับ น้องงัว งัวนี่ล่ะ ออกเอง ออกเอง <laughs> มาพร้อมน้องสาวครับมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
ครับผม เอา น้องสาวจัดการให้พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ เมนู 9 เดือน <laughs> 9 เดือนได้จั่งได้กินนี่พี่น้อง น้องงัวหลายไข่อยู่ เอ้า มีแต่ไข่ตรงๆ เพราะว่างัวออกเอง อยู่คอกเนี่ย ตั้งไฟบ่
เอามาข้างไฟ
เออ เอาไปข้างไฟ เพิ่นเฮ็ดสุก บ่แม่นเฮ็ดสุกแหม เขาเอิ้นหยังเกาะ
เฮ็ดสำลา
เฮ็ดสำลาไว้ เออ เฮ็ดสำลาไว้มาแล้วนะครับ ใส่เตาถ่านนี่เนาะพี่น้อง เอา มาพี่น้องมา ใส่ตะไคร้ลงไป ใส่เครื่องปรุงหยังแหน่ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวน้องสาวเพิ่นสิเฮ็ดให้เบิ่ง
ตอนต้มได้ใส่เกลือไปนำแล้ว
อ๋อ ใส่เกลือไปนำแล้ว เอ้า ตอนต้มใส่เกลือไปนำแล้ว พี่ ผักใส่พี่น้อง เน้นผักอีเลิศกับผักขาด กับผักขาดนี่ครับ ภาษากลางเพิ่นเอิ้นผักหยัง ผักคราด <laughs> กับต้นหอมนะครับ ต้นหอม หอมบัว แล้วก็ผักชี ชีลาวใส่นำนะครับ เอ้า
พริกนี่มักเผ็ดบ่
ตำพริก ฮะ
มักเผ็ดบ่
มักอยู่ มักเผ็ดอยู่ เออ ใส่ไปโลดเผ็ดๆ ยำให้พี่แหน่ เออ พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ระวังฟงเข้าตาเด้อพี่น้องเด้อ ตำไปตำมาฟงวับเข้า หลบเด้อ หลับตาไปก่อน ตำพริกใส่นะครับ ตำพริกใส่ โอ้ คือเด้งแฮง ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลาย พอบวบๆ พี่น้อง พอบวบๆ โอ้ เดี๋ยวปรุงง่ายๆ ครับ อ้าว เอาส่วนแต่ถ่านนี่แหละพี่น้อง กล้าดีขนาด ใส่กับอากาศร้อนๆ นี่ บู๊ อ่อมหน่อยๆ อ๋อหน่อยๆ เอานะครับ บ่อ๋อหลาย ออนซอนไข่สาเด้เนาะพี่น้องเนาะ งัวอยู่คอกนี่ งัวเฒ่าพ่อ ออกลูกเกือบบ่ได้กินครับพี่น้อง พากัน <laughs> บ่ฮู้เมื่อเด้ พากันบ่ฮู้เมื่อ มันลอยออก ตำบักหุ่งบ่ ตำบักหุ่งถ่า มื้อนี้มีเมนูยุบนำพี่น้อง ตำบักหุ่งไปยุบนำ ใส่ตำบักหุ่งไปนำจักหน่อย พอได้ยุบ แกล้มกับความเผ็ด มา มา เบิ่งนำกันพี่น้อง ให้เบิ่งกันยาวๆ ครับมื้อนี้ คลิปนี้ คลิปเบิ่งกันยาวๆ โอ้ ฮ้อนอ้าวอีหลีครับพี่น้อง อยู่ทางอำเภอเขมราฐ บ้านบ่าวท้าว บ้านน้องสาวครับ หลายท่านเพิ่นว่า เอ้า เป็นหยังคือมากินแต่นำน้องสาวแท้ว่าซั่น บ่าวท้าวก็หลายคลิปเนาะ บ่าวท้าวก็เว้าให้ฟังแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าอันหม่องเฮ็ดงานบ่าวท้าวนี่กับบ้านพ่อบ้านน้องสาวสิใกล้กัน โอ้ <laughs> หมาน้อยมานอนเย็น โอ้ย หม่นเข้าไป เขียงทุบหนังเพิ่น เบิ่งพี่น้อง ให้พี่น้องสังเกตครับ อยู่ในแยงเขียวนั่น สิเห็นหยัง มีกบเด้พี่น้องอยู่หั่น กบนานี่นะครับ แต่ว่าจับมาใส่อันนี้ไว้ มันสิเป็นกบเลี้ยงเด้บัดนี้ อีกจักคราวเพิ่นสิปล่อยครับ เบิ่งเพิ่น เพิ่นกำลังล้อม กำลังล้อมครับ ตอกไม้ทั้งลุ่มมันบ่ทันแล้ว ปล่อยใส่หนองนี่แหละโลด แบบบ่ต้องเกือหยัง เอาแบบธรรมชาติ แต่ว่าเป็นกบปล่อยกบเลี้ยง เอา ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ามันสิเป็นจั่งใด โอ้ ทางพี้ฟดเลย นี่ กำลังพี่น้อง กำลัง นี่แหม ดังบ๊อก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 ขึ้นมา มันจั่งคัก จักหน่อยก็เอาเครื่องปรุงชูรส เอาน้ำปลา เอาเกลือใส่อีกจักหน่อย แล้วก็เอาผักลง ก็คือแล้วครับพี่น้อง เอาแบบง่ายๆ ครับ กินแบบบ้านๆ ง่ายๆ ก่อน เน้นสุกก่อนครับพี่น้อง จักหน่อยก็โง่ไปหาจุคือเก่า <laughs> มื้อวานนี่ใส่บักแงวนะครับ ลิ้นจี่ป่า เพิ่นว่า โอ้ย คักอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวท้าวเข้าห้องน้ำ โอ้โห พี่น้องว่ากินแล้วตอนออกนี่ว่าปืน M16 M16 ว่าซั่น โอ้ย แม่นอีหลีครับ ตอนกินนี่คักหลาย ป้องลงคอว่ามันป้องงัวเข้าคอก บัดเทื่อออก เอ้ย พี่น้องเอ้ย เอา ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ <laughs> เอา เบิ่งตำบักหุ่งไปก่อนครับ ฝนบ่ตก ฝนบ่ตกมานี่ 2 มื้อพี่น้อง เพราะว่า 2-3 มื้อมาว่าหั่นฟ้าฮ้องฝนตกอยู่ แต่ว่า 2-3 มื้อมาบ่ตก แดดฮ้อนเอ้า เสียงอีหยัง แมงอีหยัง
แมงภู่
โอ้ เสียงแมงภู่ เบิ่ง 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 แมงภู่บินมึงมังมึงมังพี่น้อง มาหาหม่องอยู่ แมลงภู่นี่ล่ะ แมลงภู่ เพราะว่าตัวเมีย เพราะว่าเนาะ โอ้ย
สงสัยเอาเห็ดออก
เอาเห็ดบ่ เออ เขาเจ้าไปหาเห็ดได้ล่ะ โอ้ เดี๋ยวจักมื้อเอาเห็ดมาแกงสู่พี่สู่น้องกินอีก เห็ดเผาะนี่ออกแล้ว เบิ่งติพี่น้อง เอาตำแบบง่ายๆ อะ เอ้ย ไปยุบกับอ่อมน้องงัวมัน คักๆ โลด สูตรบ่ต้องซิมเด้
สีบ่แดงปานใดเนาะ
เอ้ย เผ็ดแล้วนั่น เบิ่งพริก บักพริกก็เป็นตาเผ็ดอยู่เด้ บักพริก นี่ครับพี่น้อง ตำใส่บักนาวน้อย บ้านๆ เฮา บ่ต้องซิมครับสูตรนี้ แซ่บโลด หอม กลิ่นหอมขนาด ไป มาปรุงทางพี้เฮา เอาหยังมาใส่
ใส่ชูรส
ใส่ชูรส โอ้ ฟดเลย นี่ ฟดแล้ว ฟดแล้วพี่น้อง ใส่ชูรสลงไปเบิ่ง
ใส่หลาย ฟด แซ่บหลายเนาะ
ฟดบกๆ เลย ภาษาไทย ฟดบกๆ <laughs> เอาหยังใส่มานี่
ใส่ผัก
ใส่ผักพี่น้อง ซอยมือโลดครับ เอาซอยมือบ่ฮึซอยเขียง
เอา
โอ้ กรรไกรตัด กรรไกรตัด เอากรรไกรตัดแบบนี่โลดพี่น้อง นี่ เขาเอิ้นว่าเครื่องทุ่นแรง เอาแบบง่ายๆ ถ้าอันนั้นก็ซอยเฮาเขียงเนาะ นี่ใส่ผักอันนี้ ผักขาดนี่พี่น้อง มันสิ เขาเอิ้นว่าจั่งใด รสชาติมันสิเป็นแบบเฟื่อนๆ แล้วก็มีกลิ่นหอม ทั้งผักขาดทั้งผักชีใส่กันนำ มันแซ่บว่าโลดนะ เนาะ ซดคำใหญ่ๆ
เอาสองอย่างนี่
โอ้ สองอย่างลงก่อน เอาสองอย่างลงก่อน คราวเดียวก็ยุบได้นี่ นั่นเห็นบ่ ถืกผักอีเลิศกับผักขาดลงไป กลิ่นมาแล้วพี่น้อง กลิ่นหอมมาแล้ว ยังได้กลิ่นอยู่ แสดงว่าจมูกยังดี <laughs> เอาะน้อยๆ แซ่บเลย พุ้นน่ะ เบิ่ง ฮากกล้วยมันขาวๆ พี่น้อง พี้ไข่สาใหญ่ๆ มัน พี่น้องที่เคยกินเด้อพี่น้องเด้อ สิฮู้เลยว่ารสชาติเป็นจั่งใด แต่กี้นี่งัวออกลูกนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย อ้อมแอ้ม เฮือนข้าง ได้กินเบิดครับ เฮือนข้างได้กินนำกันเบิด คันว่างัวออกลูกนี่ โอ้ย ปันพี่ปันน้อง เขาว่ามันจั่งแพร่ แม่นบ่
แม่น
มันจั่งแพร่ มันจั่ง
จั่งได้ลูกหลาย
จั่งได้ลูกหลาย ออกแม่แพร่พันธุ์ เขาเจ้าว่า เอาสูตรนี้เลยพี่น้อง ตัดปั๊บปั๊บลงโลด นี่
เรียบร้อย
เรียบร้อย ใส่ผักหลายๆ ใส่เกลือแล้วบ่
ต้องซิมความนัวก่อนจั่งใส่
ซิมความนัวก่อน ตัวซิมได้บ่
ได้อยู่
น้ำโอเจาะ เห็นบ่พี่น้อง พอดีครับส่ำนี่ นั่น เอาซิมมึงดู เป็นจั่งใด รสชาติ นัวเค็ม จาง
ขาดนัวอยู่หน่อย
นั่น เห็นบ่ ขาดนัว ขาดนัวนี่ใส่
ใส่เกลือ
ใส่เกลือครับ เมนูนี่บ่ใส่ปลาแดกเด้อพี่น้อง เพิ่นว่ามันเป็นหยัง มันกุย แม่นบ่ มันสิออกเป็นโอโอ ใส่เกลือใส่น้ำปลาไปซั่นเด้อพี่น้อง โอ้ย ผักยุบเลยตัวหั่น โอ้ย พอแล้ว
พอแล้ว
ไป เรียบร้อยพี่น้อง ยกลงตักใส่ถ้วยไปแซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับมื้อนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ สวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง มาพี่น้องมา เรียบร้อยแล้ว อู้ ฝูงบินต่ำก็ได้ มา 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 อ่อมน้องงัว แกงอ่อมน้องงัวได้ถ้วยหนึ่งนะครับ พอดีแล้วนี่ ใส่กับตำบักหุ่งสิเผ็ดๆ โอ้ เข้ากันขนาดฮ้อนๆ มา บ่ว่าหลายอย่าห่างพี่น้อง แซ่บๆ นำบ่าวท้าว โอ้ ฝูงบินต่ำ แหม เพิ่นคือกวนแน่ ติดแหละ เอาแนวติดมาติดไว้ข้างหน้านำ มาเด้อพี่น้องเด้อ อ่อมน้องงัวนำบ่าวท้าว อุ้ย ฮ้อนตัวนี้ ไข่สา ไข่สางัวออกเอง งัวออกเองเด้ครับ บ่แม่นบ่าวท้าวออกเอง <laughs> น้องงัวหรือว่าเขาเอิ้นว่าหยังเกาะ รกงัว ห่วย <laughs> ม่วงหล่น <laughs> หน้าดำหน้าแดงเบิดพี่น้อง ตั้งแต่มื้อวานแล้ว เชื่อมเหล็กตากแดดเด้พี่น้อง พี่น้องก็ถามกันอยู่ เชื่อมเหล็กตากแดดครับพี่น้อง พี่น้องบางท่านเพิ่นว่าเป๊กมาบ่ <laughs> โอ้ย บ่แม่นเป๊กเด้อพี่น้อง เป๊กแดด ฮากกล้วยมัน น้อยๆ ก็แซ่บเด้อพี่น้อง ประเภทน้องงัว เพราะหยัง แต่กี้คือบ่าวท้าวเว้าแหละ น้อยหนึ่งพากันปันกันผู้ละไข่สา บ้านอ้อมแอ้มนี่ คันงัวออกลูกนี่ได้กินเบิดโลด ซดแต่น้ำ บ่กินตอนมัน มา เข้าท่าพี่น้อง โอ้ย ยุบบ่ได้ ตอนใหญ่กับคำเขา <laughs> เข้าบ่ได้เด้ <laughs> บ่หวิด ฝูงบินต่ำมีซุมื้อซุมื้อพี่น้อง ช่วงนี้มันหลาย ช่วงบักม่วงครับ เสียงนกปก เอาแพขาวม้ามาแม่ พอได้เช็ด ติดอยู่ตัวนี้ สองสามตัวเรียบร้อย <laughs> ว้าย คือวนดีแน่ เรียบร้อยบ่ นี่ คักเพิ่นเลยตัวบัดนี้ นั่น เวียนตี้ เบิ่งพี่น้อง เอา โอ้ คำเขาใหญ่ <laughs> เบิ่งพุ้น ไข่สามัน มันแซ่บหอมห่วยๆ เย็นแน่เลยพี่น้อง จ้ำน้ำสิเลิกๆ จั่งนัว บรรยากาศมื้อนี้อึ้งตึงครับพี่น้อง แดดฮ้อน แดดฮ้อนเอ้า กินลงไปในห้อง ไปพุ้น ไปติดแผ่นติดพุ้นไป ตำบักหุ่งก็เอาเจาะหน่อยๆ พอดี พอดีแซ่บ หน้าไหม้ หน้าดำ คล้ำเครียด <laughs> ออกเหล็กตากแดดพี่น้องเอ้ย ยังแสบฮิตๆ อยู่ อย่างที่บ่าวท้าวบอกพี่น้อง อย่ากินหลายคำ เดี๋ยวพ่อเฒ่าเพิ่นสิว่า ใส่คำใหญ่ๆ กินแล้วก็แล้วโลด ฮากกล้วย ยำกึบๆ เด้อนี่ เบิ่ง หัวคือจับยากเลย เอาพ่อมาใส่หน้า กึบๆ ดีครับ ลาวย่างเว้นพี่น้อง <laughs> ลาวย่างเว้นนี่แหละ ซดเอาแต่น้ำนัวมันก็คักแล้ว เพิ่นว่าซด ซดหยังเกาะ ซดตาลิบตาลอบ่พี่น้อง คักๆ <coughs> เอามา ยุบตำบักหุ่ง โอ้ ฮ้อนๆ มันใส่เผ็ดๆ เผ็ดๆ มันใส่ฮ้อนๆ พู้น ฮ้อนใส่เผ็ด เผ็ดใส่ฮ้อน โอ้ ตำใส่บักนาวน้อยเด้อพี่น้อง มันสิมีกลิ่นหอมของเปลือกมัน อู้ ฝูงบินต่ำก็ได้ <coughs> โอ้โห ลงหัวคอ โอ้ บัดสิซ้ำ <coughs> บัดสิซ้ำลงหัวคอ ว่า <coughs> เอาให้มันแล้วซะพี่น้อง <laughs> เรียบร้อยซะ <coughs> โอ้ย คัก โอ้ย อ่อมน้องวัวใส่กับตำบักหุ่งมันก็คักแล้ว <laughs> เข้ากันเผ็ดๆ จักหน่อย เอ้า <coughs> ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชม ฝูงบินต่ำหลายพี่น้อง ติดไว้ข้างหน้านี่ก็ติด อันแผ่นติดไว้ ติดเบิดแหละ <laughs> มาใหม่เรื่อยๆ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าว มื้อนี้กินเมนู 9 เดือนนะครับ หรือว่าเมนูอ่อมน้องงัว ถามเป็นหยังคือว่า 9 เดือนติ กว่าสิได้กินแบบที่งัวออกลูกเองนะครับ แบบบ่ได้ไปโรงฆ่าสัตว์ หรือว่าไปเอาที่เขาผ่าออกตอนเขาฆ่านะ 9 เดือนครับพี่น้อง ส่ำกันกับคนหมดเลยพี่น้อง กว่าสิได้กิน แต่ว่ามันก็มีเรื่อยๆ เนาะ เพราะว่าบางเทื่อเพิ่นเลี้ยงงัว มันม่าน เขาเอิ้นว่างัวแม่ม่าน มันออกลูกนะครับ เพิ่นก็เอามาขายจั่งซี้ มันก็ได้ซื้อเพิ่นมากิน อันนี้ของเฒ่าพ่ออยู่บ้านนะครับ งัวเฒ่าพ่อออกลูก ได้กินน้อยหนึ่งนะครับ ปันกันกับพี่กับน้องนะครับ บ่าวท้าวได้กินสุดท้ายหมู่ <laughs> สงสัยได้หลายกว่าหมู่ <laughs> เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวคลิปนี้ ฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับ มักอะไรถืกใจก็แชร์ให้บ่าวท้าวด้วยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ